สวัสดีครับเพื่อนๆครับจากเว็บไซต์ BNCTOOLINGShop.com นะครับวันนี้ผมจะมาเพื่อนๆมาดูนะครับมารีวิวสินค้านะครับเป็น Colorimeter นะครับหรือเครื่องทดสอบความเหมือนสีนะครับอันนี้เป็นของบริษัท 3nh นะครับรุ่นนะครับ CR1 นะครับเป็น ColorReader เป็นกล่องเล็กๆนะครับใช้กับแอปพลิเคชันนะครับผมก็ใช้กับโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android หรือ iOS ก็ได้นะครับมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะอันนี้นะครับก็มี cer นะครับเป็นโรงงานเล็กๆนะครับแล้วก็มี manual นะครับเครื่องจะเป็นเครื่องเล็กๆนะครับมีสายชาร์จนะครับไม่มีอะแดปเตอร์นะครับใช้กับโทรศัพท์อะแดปเตอร์โทรศัพท์นะครับเป็นสายชาร์จแล้วก็มีสายรัดนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องกันครับตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้จะเขียนว่า ColorReader นะครับ CR1 นะครับ CR1 นะฮะของบริษัท 3nh นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะวัดค่าความเหมือนสีนะครับนะฮะออกมานะฮะแล้วก็เหมือนทั่วเครื่องวัดทั่วไปก็คือจำค่า master แล้วก็วัดสีกับตัว Simple นะครับตรงหัวนี่เป็นแม่เหล็กนะครับเป็นตัวนะครับ Calibrator ไว้ Calibrator นะครับ โอเคการทำงานนะครับเราจะมาลอง test กับเครื่องเฉยๆนะครับสามารถ test ได้นะครับอ่านค่าได้นะครับโดยยังไม่ใช้แอปพลิเคชันนะครับกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องอยู่ด้านบนนะครับ โอเคขึ้นมาแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวหน้าจอเขาจะสว่างเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะลดแสงจะทำให้มืดนะเราจะเห็นหน้าจอเขาชัดเจนขึ้นนะครับโอเคนะครับตัวเครื่องนะครับฟังก์ชันการทำงานแบบไม่ใช้แอปพลิเคชันนะครับก็คืออันแรกนะครับถ้าเห็นมี LAB แบบนี้คือ Master นะครับเราสามารถที่จะจดจำ Master ได้เลยนะครับคือกดปุ่ม test ด้านบนนะครับด้านนี้ผมจะ test กับตัวนี้นะครับสีจะต่างกับตัวเดิมนะฮะอันนี้แล้วกันนะครับ โอเคค่าเขาก็จะขึ้นมานะฮะ แค่นี้เสร็จแล้วปุ๊บ นะฮะพอเรากดตรงนี้นะครับปุ่มนี้นะครับ1ครั้งกดเข้าไปนะครับ1ครั้งนะครับก็จะขึ้น LAB นะครับแล้วก็ Delta E นะครับอันนี้จะแสดงค่า LAB นะครับผมไม่มี CH นะครับเป็น LAB เฉยๆเป็น Reader ธรรมดานะครับปึ๊บเราก็วัดดู นะฮะตัวเครื่องจะบอกนะครับ Delta E นะครับของ LAB เท่าไหร่ นะฮะว่าอันนี้นะครับผมถ้าเกิดเกิน1นะครับก็จะ fail นะครับ เราลองดู นะครับแค่นี้เองนะครับคือการใช้งานฟังก์ชันการใช้งานโดยไม่ใช้ แอปพลิเคชันนะครับ โอเคพอมาตำแหน่งที่ใกล้ๆกับตัว master เมื่อสักครู่นะครับ ค่าก็ pass นะครับถ้าหลุดเพราะว่าตัวนี้นะครับมันตัวนี้เขาเป็นกระดาษแบบที่มีสีนะครับ นี่ นะเห็นไหมครับพอใกล้ นะครับนี่เองใช้งานแค่นี้เองนะครับผมสำหรับ ตัว Reader นะครับหรือตัวเครื่อง ColorReader นะครับของ 3nh นะฮะจะใช้งานลักษณะแบบนี้ อันนี้คือการใช้งานแบบไม่มีแอปพลิเคชัน ตัวนี้จะใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนฟังก์ชันนะฮะฟังก์ชันของตัวเครื่องนะครับ ก็ได้ถ้ากดค้างนะครับ จะเข้าสู่โหมดของเครื่องนะครับ ก็จะมี calibration นะครับ มี Data สักครู่นะครับ หน้าจอก็จะสว่างนะครับ มี Data นะครับ เราก็สามารถที่จะขยับด้านนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ เป็นการเลื่อนนะครับ นะครับแต่ถ้าเรากดค้างเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็นการเข้าไปในฟังก์ชันนะครับ ถ้าเรากดเบาๆนะครับ กดไม่ค้างปุ๊บก็จะออกมาสู่ฟังก์ชันปกตินะครับ นะฮะก็จะสู่ฟังก์ชันวัดตามปกตินะครับ ถ้าเกิดกดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับก็จะกลายเป็น 3 เราจะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับกระดาษที่เป็นความเป็นสีขาวนะครับ เนี่ยกระดาษ A4 นะครับ ค่า LAB เท่าไหร่นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น master นะครับ กด 1 ครั้งนะครับ ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะเรามีเดลต้านะครับ ก็จะเป็นการ test นะครับ นะครับ ถ้ากระดาษแผ่นเดิมนะครับ ก็จะ pass ถ้ากระดาษคนละแผ่น นะครับ ก็จะ fail เห็นไหมครับ สีกระดาษต่างกันชัดเจนผมจะทำให้ภาพเขาขึ้นมานะครับ เพราะว่า ภาพเขามืดไปหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ กระดาษสีต่างกันนะครับ แต่เรามองไม่เห็นหน้าจอแล้วนะครับผม นะถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บนะครับ ก็จะ pass นะครับ ก็จะ fail นะครับ ถ้ากระดาษแผ่นนี้ โอเค นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ CR1 นะครับของ 3nh นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเล็กๆนะครับ เป็นเครื่องแบบ ColorReader นะครับที่ใช้กันก็คือจดจำอาจจะสมัยนี้อาจจะใช้แทนตัวพวก Pantone นะครับจำค่า Pantone แล้วก็ไปวัดงานได้เลยนะครับ เพราะว่าค่ายังไม่ค่าจะมีแค่ 3 ค่าคือ LAB เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะครับที่ดาวน์โหลดแอปผ่าน Android มานะครับ